สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาทำนะคะผัดกบนะคะ ผัดฉ่ากบนะคะ ก็จะมีนะคะ เป็นเมนูแนะนำเราก็จะมาบอกนะคะ เราก็ใส่กระชายนะคะ ใส่กระชาย แล้วก็พริกสดนะคะพริกสดพริกแกงนิดนึงนะคะ ใบกะเพรานิดนึงเราใช้ใบกะเพรานะคะ เราใส่ใบกะเพรานิดนึงใส่ไปแล้วนะคะ แล้วก็มีกบนะคะเราจะผัดกบนะคะ แล้วก็มะเขือพวงเราจะใส่อย่างมะเขืออย่างละนิดนะคะ กระชายนะคะพริกสดนะคะค่ะพริกแกงนะคะเครื่องปรุงรสน้ำปลาน้ำตาลทรายนะคะ เราจะใส่กระชายด้วยนะคะไอ้นี่ผัดเผ็ดกบนะคะ เนื้อกบเลยนะคะ ไม่กินกบหรอกค่ะ แล้วก็ผัดให้คนที่บ้านทานนะคะ เขาชอบทานกบ แต่เราผัดได้นะคะ เราก็ปรุงต่างหากนะคะ เราจะปรุงก่อนนะคะปรุงเครื่องแล้วก็ใส่ไปเลยนะคะ เขาก็เป็นคนที่บ้านก็เป็นคนสับแล้วก็เป็นคนทำเพราะเราไม่ได้ทานนะคะ เราก็มา มีเครื่องปรุงเราก็มาอธิบายให้ฟังนะคะ ให้ฟังนะคะนี่เราผัดให้เขาแห้งๆนิดนึงนะคะ นี่นะคะ เราจะเป็นเมนูแนะนำนะคะ เราจะไปไม่แค่คลิปสั้นว่าใครชอบกินกบหรือว่าชอบเมนูอะไรนะคะ เราก็จะมาแนะนำให้ดูนะคะ ว่ามีวิธีใส่อะไรมั่งนะคะ ที่ผัดนะคะมีพริกแกงนะคะพริกสดนะคะ ใบกะเพราเพราะใบอย่างอื่นไม่มีกันเราใช้ใบกะเพราใส่ไปนิดเดียวอย่าใส่เยอะมะเขือพวงนะคะมะเขือพวงกระชายเครื่องปรุงรสนะคะ นี่นะคะ ผัดไปเรื่อยๆให้เขาแห้งเลยจ้ะ ผัดได้แต่ไม่ทานนะคะ คนที่บ้านนะคะผู้ใหญ่บ้านทาน แล้วผัดได้เขาก็เป็นคนไปซื้อมาผัดเป็นหั่นเป็นชิ้นให้เราเราถึงมาผัด ไม่งั้นก็ไม่กล้าผัด ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะ ตักขึ้นแล้วนะให้เขาแห้งอีกนิดนึงนะคะ นี่ใส่จานเลยจ้ะ ค่ะปิดแก๊สเลยนะคะ จะจามนะคะ เพราะโดนเครื่องแกงไม่ได้เลยนะคะผัดเนี่ย เราใส่จานนี้ไปก่อนละกัน เพราะว่า ผัดฉ่ากบนี่มันเขาจะกลิ่นเขาจะแรง ขออภัยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ผัดฉ่ากบ นะคะผัดฉ่ากบของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ก็ขอจบคลิปไปเลยนะคะคลิปนี้นะคะด้วย ผัดฉ่ากบนะคะ ผัดฉ่ากบนะคะ ก็มีโหระพาที่เราแนะนำไปแล้วนะคะก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็มีพริกแกงนะคะพริกแกงไม่ตำก็ไปซื้อเอาเองก็ได้เนาะไปซื้อเอาไว้นะคะซื้อเอาไว้ใส่พริกแกงมานิดนึงใส่พริกสดตามคู่กับพริกแกงไปนะคะแล้วก็ผัดนะคะผัดเข้าไปแล้วก็ใส่มะเขือพวงนิดนึงอะไรพริกเนี่ยค่ะตามที่บอกนะคะค่ะขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเดินทางไปไหนปลอดภัยนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ